ครับ วันนี้เราก็มาทำรีไซเคิล รอบบ่ายกันนะจ๊ะ ก็มาคัดแยกเชื้อพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตระกูล ABS นะ อันนี้ก็จะเป็น High อันนี้ก็จะเป็น High รวม แล้วก็เป็น PP พวกนี้ก็จะเป็นตระกูลลอยน้ำนะ แต่เป็นพลาสติกที่ลอยน้ำ เดี๋ยวเราต้องมาแยกสีอีก ส่วนอันนี้ก็เป็นไฮรวม จะจมน้ำเปล่านะ พวกนี้จมน้ำเปล่าหมด ไฮรวม ไฮครีม ABS จมน้ำนะ อาจจะเป็นไฮดำ นี่พนักงานคัดเก่งมากเลย คัดคนเดียวนะ ผมไม่ได้คัด ผมมีหน้าที่แบก ก็ อันนี้ก็จะเป็น PP นะ ที่สีขาว รอโม่เอาไปโม่ที่สวน ตอนนี้ราคาพลาสติกลงมากเลย อันนี้ก็จะเป็นสีรวม พลาสติก PP ที่เราแยกแล้ว สีดำ ก็จะเป็น ABS ตอนนี้เรายังไม่แยกสีขาวออกนะ ราคามันไม่ค่อยดี ไม่มีจำนวน ถ้ามีจำนวนก็อาจจะแยก อยากรู้เรื่องพลาสติกสอบถามได้นะครับ ยินดีให้รับคำปรึกษา เพื่อนใหม่ที่อยากทำรีไซเคิลว่าตัวไหนใช้ได้ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกถาดตู้เย็น นะถาดตู้เย็นหรือ PS อันนี้ก็เราก็ซื้อเข้าอยู่ 12 บาทนะ เป็นแบบกรอบรวมเราก็ซื้อเข้าอยู่ 7-8 บาทตอนนี้เราก็กำลังจะเคลียร์ทางเพราะเดี๋ยวตรงนี้จะ จัด งาน บวช ข้างๆบ้านเนาะ ของน้องน้องข้างๆบ้าน เดี๋ยวเรา ทำตรงนี้เสร็จเราก็จะหยุดซื้อชั่วคราวก่อน เราจะทำมี หมอลำเวทีอยู่ตรงปลายนู้น จะใช้ ว่าวงดนตรีแม่ครับ แม่บ้านบอกว่าวงดนตรี นะประมาณเดือนเมษานะ มีนาบอกไม่เคยถูกเลย อันนี้ก็คือสถานที่ทำงานของเรา ยามว่างเราก็มานั่งทำไปเพราะเรามีอาชีพตรงนี้ เสริมอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ตลอดนะแต่ตอนนี้ราคามันลง อันนี้ก็ จุดทำงานของผมอยู่ตรงนี้ ขยับมาเรื่อยๆเพราะว่า ขัดเก้าอี้ต้องขยับมาเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ไปวางเป็นที่เป็นทาง เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ของแม่ยายนะแม่ยายให้ใช้งาน ก็เนี่ย บรรยากาศที่ทำงานของผม หลังจากเก็บจากขายของมาก็มา อยู่ว่างๆก็มาทำก็แก้กันสองคนผัวเมียไม่มีลูกจ้างทำกันเองนะ แล้วเรามีอาชีพตรงนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว มีความรู้เกี่ยวกับคัดเชื้อ พลาสติก ถ้าใคร อยาก เรียนรู้เกี่ยวกับรีไซเคิลแยกพลาสติกยังไงก็ ถ้าเข้ามาหาสมชายได้นะครับ ยินดีให้รับคำปรึกษา หรือจะมาเรียนก็ได้นะครับ เรียน คัด เชื้อ แยกพลาสติกนะ เพราะพวกนี้มันเราจะต้องมาคัดเชื้อแยกนะเพราะ เชื้อ ABS มันเป็นยังไง High มันเป็นยังไง ไฟมันเป็นยังไงนะ PP มันจมมันมีทั้งจมทั้งลอยนะ PP นี่แบบเนี้ยมีทั้งจมทั้งลอย เราจะต้องมาแยกยังไง ไอ EP นี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมจนจบนะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชม แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปให้สมชายนะครับเผื่อจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรีไซเคิลให้บ่อยๆนะฮะเผื่ออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาเลยได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของที่มันติดมานะ ก็ ประมาณนี้ นี่แผ่นป้ายอะคริลิกก็มี นะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายไปก่อนสวัสดีจ้า